สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับลักเมกาค่ะ วันนี้พิเศษเลยค่ะ เราจะพาทุกคนนะคะมาเที่ยวบ้านจอร์จวอชิงตันซึ่งเป็นประธานาธิบดีคนแรกของสหรัฐค่ะ
จากตอนที่แล้วนะคะที่ลักพาไปเที่ยววอชิงตันดีซีได้ไปชมซากุระสวยๆ รอบอนุสาวรีย์จอร์จวอชิงตันนะคะ วันนี้ค่ะเราได้มาอยู่ที่บ้านท่านอดีตประธานาธิบดีท่านนี้แล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาชมด้านในนะคะ ซึ่งสถานที่แห่งนี้นะคะ ไม่ไกลจากวอชิงตันดีซีค่ะ ขับรถใช้เวลาเพียง สามสิบสี่ นาทีก็ถึงค่ะ
วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมีทัวร์นะคะ เดินไปที่แมนชั่นหรือว่าบ้านหลังใหญ่แห่งนี้นะคะ บ้านเนี่ยติดกับแม่น้ำค่ะทุกคนสวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาทัวร์รอบๆนะคะ แล้วก็มี museum มีอะไรเยอะแยะมากมาย บางจุดเขาก็อนุญาตให้ถ่าย บางจุดก็ไม่อนุญาตนะคะ เดี๋ยวติดตามดูแล้วกันนะ ว่าเราจะได้อะไรให้เพื่อนๆบ้างนะวันนี้
Okay.
ที่ไร่เมาท์เวอร์นอนนะคะ เป็นสัญลักษณ์ความมั่นคงมั่นคงของจอร์จวอชิงตันค่ะ เพราะว่าเขาเกิดแล้วก็เติบโตจากชาวไร่ชนชั้นสูงในเวอร์จิเนียในยุคนั้นค่ะ ที่เมาท์เวอร์นอนไร่ยาสูบแห่งนี้นะคะ เป็นที่ที่เรียกได้ว่าเป็นทั้งชีวิตและก็จิตใจของจอร์จวอชิงตันค่ะ เพราะเขาอยู่นะคะ แล้วก็เติบโตที่นี่ แล้วก็เสียชีวิตที่นี่นะคะ รวมถึงหลุมฝังศพนะคะ ก็ฝังที่นี่ด้วยค่ะ หลังจากที่เราซื้อตั๋วนะ เข้าชมมาเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาเจอกับล็อบบี้ตรงนี้นะคะ ก็เป็นรูปปั้นของท่านกับครอบครัว เป็นสัญลักษณ์นะคะ ว่าท่านรักครอบครัวมากนะคะ คนก็จะนิยมมาถ่ายรูปที่จุดนี้ค่ะ แล้วเราก็จะได้เจอในส่วนของ museum นะคะ ซึ่งจะมีภาพแล้วก็มีเรื่องราวที่บอกเล่าเกี่ยวกับเมาท์เวอร์นอนให้พวกเราได้เรียนรู้นะคะ ก่อนที่จะเข้าไปชมในตัวบ้านค่ะ พวกเราก็จะได้เข้าใจเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะคะ ว่าทำไมเขาถึงถูกยกย่องให้เป็นบิดานะคะ แล้วก็เป็นวีรบุรุษของประเทศนี้ค่ะ จอร์จวอชิงตันนะคะ เป็นผู้นำแล้วก็สามารถชนะอังกฤษได้นะคะ แต่ตัวเขานะคะมีแนวคิดประชาธิปไตยค่ะ มีอุดมการณ์ที่จะหลุดพ้นจากระบอบการปกครองแบบกษัตริย์นะคะ ทำให้เกิด ประชาธิปไตยในประเทศสหรัฐอเมริกา แล้วก็เป็นต้นแบบของประชาธิปไตยในปัจจุบันค่ะ ได้มีความรู้จาก museum ที่นี่นะคะ แล้วก็เดินไปที่บ้านของท่านนะคะ ซึ่งลักนะคะก็จะเก็บเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมาเล่าให้เพื่อนๆฟังเหมือนเดิมนะคะ ระหว่างที่เรารอนะคะ คิวที่จะเข้าไปชมในตัวบ้าน เราก็เดินมาดูรอบๆนะคะ แล้วก็ได้พบกับ Greenhouse ทำให้พวกเรารู้นะคะว่าเขาเนี่ยมีความสนใจเป็นพิเศษเลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการเพาะปลูก แล้วก็มีหลักฐานนะคะว่ายืมหนังสือมาจากโทมัสเจฟเฟอร์สันนะคะ เป็นหนังสือเรื่องการเพาะปลูกเนี่ยแหละค่ะท่านจอร์จวอชิงตันเนี่ยนะคะไม่ได้มีความรู้หรือการศึกษามากค่ะ แต่เป็นคนที่เก่งในเรื่องการรบมากๆนะคะ แล้วก็คนที่อยู่รอบข้างท่านนะคะ ส่วนมากจะเป็น คนที่ฉลาดมีความรู้เยอะๆนะคะ อย่างเช่นนะคะ คนที่ฉลาดสุดๆเลยนะคะ คือโทมัสเจฟเฟอร์สันค่ะ ซึ่งเราจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปเที่ยวบ้านโทมัสเจฟเฟอร์สันในคลิปถัดไปด้วยค่ะ ก็อย่าลืมติดตามชมกันไว้นะคะ จอร์จนะคะได้รับมรดกจากครอบครัวใช่ไหมคะ อย่างที่บอกไปตอนต้น เขาได้รับมรดกเนี่ยนะคะ เป็นพื้นที่ทั้งหมด ห้าพัน เอเคอร์ หรือว่าประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ไร่นะคะ กับทาสเพียงแค่ สิบ คนเท่านั้นนะคะ ที่ดูแล หมื่นสองพัน ไร่เนี่ยมันต้องใหญ่มากๆเลยนะคะ แล้วก็ทำไร่ยาสูบค่ะ ทีนี้ตัวเขานะคะ ก็เลยไม่ได้เรียนหนังสือค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าต้องดูแลไร่แห่งนี้นะคะ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากเลยค่ะ แล้วเขามาเก่งได้ยังไง เป็นทหารแล้วก็รบชนะได้ยังไงนะคะ ก็เริ่มจากที่ว่าพอเขาไม่ได้มีความรู้นะคะ สิ่งที่จะทำให้เขาเติบโตในยุคสังคมนั้นได้นะคะ ในช่วงยุคนั้นนะคะ ก็จะเป็นทหารเท่านั้นค่ะ และสิ่งที่ตัวเขาเก่งอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็เรื่องการวาดแผนที่ค่ะ ทำให้เขาเนี่ยวางแผนการรบได้อย่างเชี่ยวชาญ ชาญฉลาดมากๆเลยค่ะ สามร้อยปีแล้วนะ และบ้านหลังนี้นะคะ ที่เรากำลังจะพาเพื่อนๆเข้าไปนะคะ ก็คือบ้านของจอร์จวอชิงตัน แล้วก็เป็นที่ที่พำนักอยู่นะคะ เราจะได้ไปเห็นเตียงนอนของเขาด้วยนะคะ แล้วก็บ้านหลังนี้มีอายุต้องสามร้อยปีแล้วนะคะ เขาก็จะห้ามพวกเรานะคะ จับต้องอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ รวมถึงกำแพงด้วยค่ะ แล้วเขาก็มีการบูรณาการอยู่ด้วย กำลังซ่อมแซมอยู่ด้วยนะคะ ก็เราก็ได้มีโอกาสไปเห็นห้องแต่ละห้องนะคะ ที่เราเห็นว่าน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนะคะ แต่ละห้องเนี่ยมันก็จะมีสีสันมากเลยนะคะ โดยเฉพาะห้องอาหารนี่สะดุดตามากเลยนะคะ สีเขียวอีเลยค่ะ และห้องที่สำคัญที่สุดนะคะ ก็คือห้องนอนของจอร์จค่ะ เพราะว่าเขาได้เสียชีวิตในห้องนอนของเขาด้วยค่ะ และส่วนที่เป็นด้านหลังของบ้านนะคะ ก็ติดกับแม่น้ำโปโตแมกนะคะ มองไปก็จะวิวสวยงามมากๆเลยค่ะ ซึ่งแม่น้ำสายนี้นะคะ เชื่อมต่อมาจากวอชิงตันดีซีนะคะ ที่เราพาเพื่อนๆไปเที่ยวแคปิตอลมาแล้วนะคะ และในตอนที่อังกฤษนะคะ ไปเผาแคปิตอลนะคะ เขาก็ละเว้นบ้านของจอร์จวอชิงตันเอาไว้นะคะ เพราะว่าเป็นการให้เกียรติแล้วก็เคารพในตัวจอร์จวอชิงตันค่ะ ทุกคนจินตนาการนะคะว่า บ้านจอร์จวอชิงตันแล้วก็บริเวณ ข้าทาสบริวารจะใหญ่ขนาดไหนนะ กว้างมากเลยนะ ตอนนี้เรามาอยู่ตรงตรงท่าเรือเนาะ อากาศดีมากค่ะทุกคน จากท่าเรือก็จะเห็น บ้านตัวบ้านไกลๆนู่นนะคะ และบ้านของจอร์จวอชิงตันนะคะ มีที่พักรับรองให้เสมียนหรือว่าพนักงานที่ทำงานให้เขานะคะ หรือว่าเป็นที่ปรึกษาหรืออะไรก็ตามนะคะ มาพักผ่อนได้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่เห็นได้อีกอย่างนึงนะคะ ว่าสิ่งที่จอร์จวอชิงตันให้ความสำคัญมากๆ คือเรื่องการศึกษาค่ะ
It is no secret to most people that the general's favorite
เราพูดถึงเรื่องดีๆมาเยอะแล้วนะคะ ทีนี้ก็มาพูดถึงเรื่องข้อเสียที่จอร์จวอชิงตันนะคะ ถูกโจษจันวิพากษ์วิจารณ์มากๆนะคะ ก็คือเรื่องทาสค่ะ ถึงแม้ว่าตัวเขานะคะจะเป็นนักประชาธิปไตยนะคะ แต่ตัวเขาเองก็มีทาสนะคะ จากการที่ครอบครัวเนี่ยมอบเป็นเป็นมรดกให้เขานะคะ กับส่วนที่เป็นภรรยานะคะ ภรรยาเนี่ยก็เป็นชนชั้นสูงนะคะ แล้วก็มีทาสนะคะ ทาสทั้งหมดที่อยู่ สามร้อย คนนะคะ สามร้อย กว่าๆนะ
No afterlife where nations go to atone for their sins. Make it the truth. You are free to disagree with.
นี่นะ ตรงห้องบ้านเสมียน Smoke Room Smoke House นะ ตรงนี้ก็เป็นที่ล้างเนาะ ซักล้าง laundry นะ ตรงนี้ก็คือฟาร์มม้านะ อยากให้กลิ่นผ่านกล้องได้จังเลยนะคะ คอกม้ากลิ่นแรงมากเนาะ กลิ่นอึม้า ตรงนี้ก็ที่เก็บเกวียนนะ เหมือนเป็นโรงรถอะ อันนี้ก็ที่เก็บอึม้านะคะ นี่นะคะ จากคอกม้าเนาะ จากตัวบ้านมา เดินลงมานะคะ ก็จะเป็นแม่น้ำ Potomac River
Yes.
แม่น้ำ Potomac แล้วถ้าเห็นใกล้ๆตรงนั้นนะคะ ก็จะมีเหมือนท่าเรือเนาะ ท่าเรือ ด้วยนะ ตรงนี้มา ก็จะเป็นบ้านอะไรเนาะ ทำไมเรียกฮาฮาวอ ไม่มีใครรู้นะคะ ว่าทำไมถึงตั้งชื่อนี้นะ ประธานาธิบดีจอร์จวอชิงตันนะคะ ก็อยากจะให้ตัวบ้านเนี่ย ห่างจากทุกสิ่งอย่างที่เป็นเหม็นๆนะคะ เป็นพวกเหม็นๆนะคะ ก็ฮาฮาวออยู่ตรงนี้นะ ไม่รู้ว่าทำไมเรียกฮาฮาวอ เหมือนป้องกันพวกสัตว์หรือยังไงไม่แน่ใจนะคะ แล้วก็ไม่มีใครรู้ว่าทำไมเรียกฮาฮาวอ แล้วอันนี้ก็เรียก
They kept the ice.
Ice House เนาะ เก็บพวก อ่า
น้ำแข็ง Why they keep the ice?
See, they said that in the winter they chop the ice out from the river
อือฮึ
and bring it in here to try to keep it
อ๋อ
cool because ice is a they didn't have a they didn't have refrigerators, so they had to find a way to get it.
อือฮึ อือฮึ
So they dug it into the side.
อืม smart แล้วก็ที่เก็บน้ำแข็งเนาะจากแม่น้ำเนาะเก็บมาจากแม่น้ำเอามาเก็บในนี้ อืม ก็เหมือนเป็นตู้เย็น
I guess it freezes in the winter.
Yeah, I guess so.
See.
นี่ มีสัตว์อยู่จริงด้วยนะ ถึงว่ากลิ่นแรงมากเลยนะในคอกกำลังกินหญ้ากันอยู่เลย เบบีสองตัวน่ารักเชียว
Big of them.
อ่าฮะมีเบบีข้างในอีกหลายตัวเลยนะ นี่สถานที่ที่จอร์จวอชิงตันฝังไว้เนาะเป็น tomb นะ เหมือนหลุมฝังศพอะไรแบบนี้นะ ตรงนี้เราจะพามาที่หลุมฝังศพที่ถูกย้ายมาอยู่ตรงนี้เนาะเพราะว่าเขียนในพินัยกรรมไว้เนาะจอร์จวอชิงตันเขียนไว้ว่าท่านต้องการจะมาอยู่กับภรรยาตรงนี้นะ เป็นหลุมฝังอยู่กับภรรยาเนาะ
So as you folks come up, you'll see George Washington on the right, Martha Washington on the left. In the back, there's a vault with twenty-five more family members. And then over here to the right, three more family members are buried. And if you have any questions, please.
อืม เอามารวมกับครอบครัวเนาะ
So over here to the right is uh, Nellie Custis, Eliza Washington's granddaughter, and one of Nellie Custis' daughters and one of her granddaughters. By the time uh, she passed away, the vault was already filled.
ค่ะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกกับลักในวันนี้นะคะ เราขอมาปิดท้ายด้วยที่หลุมฝังศพของประธานาธิบดีจอร์จวอชิงตันนะคะ แล้วก็มีอะไรจะมาเล่าใหม่ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ อย่าลืมคลิกไลค์นะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย